สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วจากกับเพียรชาแนลเนาะ วันนี้ก็มาพบในแนวทางหวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะหยุดไปหลายวันเนาะมาตามต่อกันนะคะพี่น้อง ก่อนที่จะไปชมตัวเลขนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ชื่นชอบนะคะพี่น้องก็ กดเลื่อนผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะ เป็นแนวทางนะคะ ไปจ้าไปชมแนวทางหวยฮานอยกันเนาะพี่น้องเนาะ หยุดไปหลายวันเรามาตามต่อผลงานกันต่อนะคะพี่น้อง หวยฮานอยนะคะ เน้นไปที่3นอยนะคะพี่น้อง เพียรก็ จะพยายามคัดสรรตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ เน้นไปที่บนล่างนะคะพี่น้อง บนล่างนะคะ ตัวเด่นๆของเราก็จะมี6นะคะกับ5เนาะพี่น้องเนาะ6กับ5เดี๋ยวขอดูตารางแป๊บนึงนะคะพี่น้อง4นะคะ9อย่าลืมนะคะ9นี่อาจจะเป็นหัวลงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็น6ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ7ค่ะพี่น้องแล้วก็2เนาะพี่น้องเนาะตารางพารวยของเราเนาะ เดี๋ยวเพียนจะจับให้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ถ้าไม่ชอบตัวที่เพียนจับคู่ให้เนาะพี่น้องก็ ไปจับได้นะคะไปจับได้ในตารางนี้เนาะ เด่นๆเลยนะคะพี่น้อง เด่น6กับ5นะคะพี่น้อง เด่น6กับ5นะคะ เด่น6ก็จะมี60นะคะพี่น้อง60 61หรือสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะก็ไปวิ่ง6วิ่ง5ลูด5ได้นะคะวิ่ง6ลูด5เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะ60 61 67นะคะพี่น้อง51 51 55 56นะคะพี่น้อง ส่วนตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะมี2นะคะพี่น้อง2กับ1นะคะ ก็จะมี21นะคะพี่น้อง21 24 26นะคะ ก็จับในตารางของเรานี่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วน1ก็จะมี10นะคะพี่น้อง12นะคะตัวเดียวกันอีกแล้ว12 14 15แล้วก็17นะคะพี่น้อง ตัวกันเนาะ28 29ต่อให้อย่างละ5คู่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเด่นมีไม่เยอะเนาะพี่น้องเนาะ แต่สายวิ่งสายลูดเนาะเพียรก็เน้นย้ำนะคะสายวิ่งสายลูดเนาะให้วิ่ง6แล้วก็ลูด9นะคะ ให้ลูดขออภัยค่ะพูดผิดเนาะ เด่น6วิ่ง6นะคะเดี๋ยวเพียรจะเขียนไว้ให้เนาะ วิ่งนะคะวิ่ง6เนาะ สายรูดก็รูด5นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องอย่าลืมไปกลับนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปกลับด้วยเนาะ ไปกลับด้วยนะคะ ย้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกยังไงก็แบ่งปันไปทำบุญทำกุศลบ้างนะคะพี่น้องผลบุญจะได้กลับมาหาเราอีกเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ เฮงๆ รวยๆแล้วก็รักษาสุขภาพ นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ